สวัสดีค่ะแม่นางไทยนอร์เวย์ขอสวัสดีด้วยจ้า คุณลุงทานข้าวกับกล้องแกล้งกล้องแกล้ง สบายดีไหมคะ เพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยสบายดีไหมคะหรือว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่นางสบายดีไหม ทำงานบ้านค่ะรีดผ้าปูโต๊ะค่ะผืนใหญ่มากเลย คุณลุงไปหาหมอมาค่ะวันนี้หลังจากที่แก รับวัคซีนโควิดเข็มแรกไปแล้วแกมีอาการไม่ค่อยจะดีใช่ไหมคะ พี่โทรเรียก ambulance ซะมารับแกไป ambulance นั่นแหละ หรือรถพยาบาลนั่นแหละ <laughs> มารับแกไปแล้วแกก็เช็ค พอไปเช็คแล้วก็ วันนี้เขาก็เลยนัดให้ไปที่ อนามัยค่ะถ้าบ้านเราก็เป็นอนามัยเนาะขับรถออกจากบ้านไปแค่5 นาทีค่ะ เขาก็เจาะเลือดแก วันนี้แกบอกว่าเขาเอาเลือดแกไปเยอะเลยแต่แม่นางไม่ได้ไปกับแกด้วยนะคะ หนาวค่ะจะออกจากบ้านก็ต้องเสื้อผ้า2 ชั้น 3 ชั้นแล้วก็ไปแค่5 นาทีแค่นี้เองก็เลย ไม่อยากไปด้วยแล้วก็คิดว่าแกคงไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ กลับมาแล้วค่ะกำลังนั่งทานข้าวเช้า อาหารเช้า ส่วนแม่นางทานไปก่อนคุณลุงแล้วค่ะเพราะว่า แม่นางทานตอนที่คุณลุงไปหาหมอแม่นางก็จะกินอาหารไทยของแม่นางคุณลุงก็จะกิน อาหารเช้าเย็นๆจืดๆของเขานั่นแหละแต่ว่าแม่นางก็เตรียมไว้ให้ละ ไม่จำเป็นต้องมานั่งกินด้วยกันนะคะแม่นางกับคุณลุงไม่เรื่องเยอะค่ะ คุณหมอคุณลุงบอกว่าคุณหมอเอาเลือดไปเยอะเลยค่ะแล้วก็ รอผลตรวจ ว่าผลจะเป็นยังไง แล้วคุณลุงก็จะไปรับฟังผลหรือเขาก็จะติดต่อมา หรือไม่ก็มีจดหมายมาแต่ไม่น่าจะใช่หรอกดูๆแล้วแกคงจะไปถามเองด้วยตัวเองอะค่ะแกอยากจะรู้สอบถามอะไรหลายๆอย่างนะคะนะ แกกลัวค่ะคุณลุงแกกลัว แกห่วงแม่นางแต่แกกลัวว่าแม่นางอยู่คนเดียวเพราะว่าทุกวันนี้ก็อยู่กันแค่สองตายายใช่ไหมคะแกก็กลัวว่าแกเป็นอะไรไปแล้วแม่นางจะลำบาก แม่นางก็ ห่วงแกเหมือนกันแม่นางก็คิดเหมือนกันถ้าแม่นางเป็นอะไรไปแล้วคุณลุงก็คงจะ เหงาอ่ะสองตายายอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ อากาศหนาวค่ะวันนี้-8ไม่ใช่วันนี้ Darling
Hmm?
how many temperature today นะ I forget.
Right now it's +1.
อ๋อ plus one บวก one ค่ะบวก1คุณลุงบอก แต่โทรศัพท์แม่นาง-2ค่ะ หิมะกำลังตกเลยค่ะ หิมะกำลังตก แล้วช่วงนี้เห็นบอกว่าหิมะจะตกอยู่หลายวันด้วยค่ะ เพื่อนๆที่เมืองไทยสบายดีไหมคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างโควิด ฟังข่าวแล้วไม่ค่อยจะดีเลยอะดูจากข่าวทีวีดูจากข่าวในGoogle อะไรอ่านข่าวนะคะ ดูไม่ค่อยจะดีเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่นอร์เวย์ก็แย่เหมือนกันค่ะ ที่แม่นางอยู่นี่ก็แย่เหมือนกันค่ะ ปิดตามห้างสรรพสินค้าปิดหมดเลย ไม่งดช้อปปิ้งร้านขายเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เสื้อผ้า ตกลงร้านทุกอย่างปิดหมดอะค่ะ ก็จะเปิดแต่เป็นร้านของขายของชำเปิดแต่ร้านขายของชำร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ร้านขาย พืชผัก อาหารการกินนะคะนั่นแหละ เปิดอยู่แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเปิดอยู่ <laughs> นะ คุณลุง <laughs> คุณลุงกินข้าวอิ่มแล้ว อยู่กันสองตายายค่ะ เหงา ไม่เหงาหรอก มีความสุขดีออก ไม่วุ่นวายดี ไม่เหงาหรอกค่ะ มีแต่ห่วงกันแหละเนาะ อยู่กันสองตายายก็ห่วงกันนะคะนะ นึกถึงตอนอยู่ด้วยกันแรกๆนะแม่นางนะไม่มีความรู้สึกแบบนี้นะคะ ห่วงแต่ตัวเองค่ะ รักแต่ตัวเอง กลัวแต่ว่าตัวเองไม่มีเงินจะใช้ กลัวแต่ว่าตัวเองไม่มีเงินจะให้ครอบครัว คิดอย่างนั้นจริงๆค่ะ ตอนแรกที่มาอยู่กับคุณลุงอะ คิดดู อุ้ยฉันมีผัวฝรั่งนะ ฉันจะต้องมีเงิน ฉันจะต้องมีเงิน ฉันจะต้องมีเงินเพื่อส่งบ้านครอบครัว คิดอยู่แค่นี้แหละค่ะ ความรักยังไม่เกิด ความห่วงใยยังไม่เกิดค่ะ ตอนแรก ห่วงแต่ตัวเอง พออยู่กันมาเกิน10 ปีแล้วค่ะ ทีนี้ มันไม่ใช่ละ มากกว่าความรักแล้วค่ะ เป็นความห่วงกัน เอาใจใส่กันแล้วค่ะ ทั้งคุณลุงก็เป็นเหมือนกัน คุณลุงห่วงแม่นางมากเลย ห่วงว่ากลัวว่าแม่นางเสีย คุณลุงบอกว่าห่วงแม่นางมาก กลัวว่าเวลาแกเสียชีวิตไปอ่ะ คุณลุงบอกว่ากลัวแม่นางไม่เหลืออะไร คุณลุงบอกว่า แกเห็นแม่นางว่ามีเงินแล้วก็ส่งทางบ้าน ดูแลทางบ้านนะคะ คุณลุงบอกว่าฉันห่วงเธอเหลือเกิน ลุงจะทำอะไรคุณลุงบอกว่าจะทำอะไรเพื่อจะเซฟแม่นางไว้ค่ะ แม่นางก็ ฉันเชื่อในสิ่งที่เธอคิด เพราะสิ่งที่คุณลุงคิดมันก็เป็นจริงอย่างที่คุณลุงพูดใช่ไหมคะ เขาบอกคุณลุงจะ save แม่นางไว้ไม่ให้แม่นางใช้เงินแบบ จะต้องไปจับจ่ายให้คนอื่นจนตัวเองไม่เหลืออ่ะก็เป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะ ก็ดีอะ คนที่รักแม่นางมากที่สุดที่รองจากคุณพ่อคุณแม่ก็คุณลุงนี่แหละค่ะ ดีนะคะ คนเราที่มีใครรักเราในดีนะคะ ถนอมตรงนั้นไว้นะคะ ถ้ามีคนที่เขารักเราแบบเนี้ย ถนอมความรักไว้นะคะ อย่าคิดแต่ว่าเขารักเราแล้วเขาจะต้องให้เราไม่ใช่นะคะ มากกว่าการให้ค่ะ พูดแล้วก็ แวะมาทักทายเพื่อนๆแค่นี้ละค่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไม่ชอบไม่รักไม่เป็นไร ขอให้กดติดตามมาให้ไว้ด้วยนะคะ รีดผ้าต่อใช้เวลานานค่ะ รีดเจ้าตัวเนี้ยนานมากเลยเพราะผืนใหญ่ ก็รีดแล้วก็ต้องพับเก็บไว้เอาไว้ใช้ โอเค โอเคนะคะ Darling, can you come and bye bye สิ Come to bye bye to my friend. Come here. Come. <laughs> บังคับคุณลุง
Who friend are you talking about?
In here? Okay, you can say bye bye.
Bye bye.
<laughs> บังคับคุณลุง บังคับคุณลุง โอเคนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ